สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะวันนี้จะพามาดู หนึ่งจุดเก้า โอ้โหยังไม่มีป้ายนี่หว่า ป้ายไปไหนพี่ป้ายหายเหรอโอเคคันนี้ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ฮะคันนี้ก็เดิมๆ standard เลย เดิมๆวันนี้มาจากชุดโปร หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย คันนี้เป็น สองพันยี่สิบ เพิ่มพันหนึ่งใช่ป่ะเจ๋ง
ฮะ
โหมึงมึงทำอะไรบ้างเนี่ยชีวิตมึงเนี่ย
อะไรนะเอาใหม่เอาใหม่
ฮะ
พี่ถามอะไรผมนะเมื่อกี้
คันนี้กี่บาท
อ๋อหมื่นห้าเก้าร้อย
ปกติมัน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ถ้าเป็น สองพันยี่สิบ แพงกว่า
ใช่แพงกว่าพันหนึ่ง
โอเค ก็คันนี้ก็ เดิมๆสนิทเลยฮะ มีใส่อะแดปเตอร์ตัวนี้อ๋อมีใส่วัด boost กับวัดแรงดันเพิ่ม
อืม
อ่าชุดกระป๋องที่ใส่เข้าไปนะฮะกรองอากาศเดิมอยู่เหรอ
ไม่น่าจะเปลี่ยน
น่าจะเดิมแหละ เป่าหรือยังเป่าหรือยัง
อ๋อเปล่าแล้วเปล่าแล้ว
อ่า มีกล่องกับ remap อ่า ไอชุดเนี้ยชุดโปรเนี้ยรีวิวบ่อยแล้วแต่ว่าส่วนมากจะรีวิวแค่ว่าทำอะไรไปบ้างแล้วก็วิ่งแบบไหน แต่วันนี้จะ พาเจ้าของไปลองขับดู อ่ะปิดฝาโปรมึงอ่ะ ไปพี่เดี๋ยวพี่ขับเลย บอกพี่เขาไม่ต้องตื่นเต้น
เส้นไหนครับ
เดี๋ยวไปทางนี้พี่
เซ็นทรัลก็ได้พี่
เดี๋ยวพี่ติดเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมติดให้ ทำขัดเพื่อความ ปลอดโปร่งเอาหลุดแล้ว มันต้องกดแรงๆหน่อยพี่
ปลอดภัย
อ่าโอเคก็พี่เขาบอกว่าถ่ายได้นะครับเพราะว่ามากับเมียฮะ
คนนี้เหรอ
เออวันนี้มากับเมียคนแรกไง
<laughs> พูดไปเล่นนะ
เอ้ยมากับเมียครั้งแรกเพิ่งมาครั้งแรก พี่เขาบอกเมียเขาคนจริงกว่ากูจะขอได้ แต่กูชอบคนเมื่อกี้มากเลย
อืม
พี่เขาไม่รู้หรอก
อืม
นี่พี่มาใส่กล่องกี่บาทเนี่ย
นะครับตามโปรโมชั่นนะ
ตามโปรโมชั่นเลย
ครับผม
ยังดีเสียแค่นี้ คนเมื่อกี้นะ remap อย่างเดียวโดนไปห้าหมื่นกว่า
เขาเล่าให้พี่ฟังอย่างเห็นนั่งคู่กัน
เออเขาได้เล่าให้ฟังว่า
รีโวแดงอะพี่
อ๋อ
remap ห้าพันเก้าแล้วทำจมูกให้เมียอีกห้าหมื่นอ่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นเมียไม่ให้ทำ
โอ้โห
เออเดี๋ยวแอบปิดก่อน อ่าโอเค ระวังนะพี่ดูมอไซค์ดีๆ
โอ้โหคันเร่งเร็ว
อันนี้มันไวเหรอไม่ชิน
ครับผม ไม่ชิน
นี่ขนาดไม่มีคันเร่งไฟฟ้านะเนี่ย ปกติได้เหยียบเต็มๆบ้างไหม
ก็มีบ้างครับผม
มีบ้างเหรอรถเดิมๆมานะ
ครับผม
โอ้โห
ร้อยเก้าสองร้อย
ฮะรถเดิมมานะ ใจได้วะ อ่ะเกียร์สามพี่ลองลองซัดดูหน่อยใส่เกียร์สามไปเลยตรงนี้ทางตรง ไป พอพอพอโอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เอาสับแต่เกียร์พวงมาลัยไม่ต้องโยก
มันโยกมันโยก ตื่นเต้นตื่นเต้น
เขาหลังอย่าจับพวงมาลัยแบบนี้นะจับทางนี้
ตรงนี้
เพราะว่าถ้าจับตรงนี้เวลาเราโยกหรือเราเสียจังหวะมันจะไปกับเราไง
อ๋อครับผม
แต่ถ้าจับอย่างนั้นอย่างอย่างน้อยเสียจังหวะมันไม่ไปเท่าอันเนี้ย โอ้โหเลยน่าเสียวเลยสับเกียร์รถโยกเลย หัว
ยังไม่กำลังจะหันไปให้ดูควันเลยเมื่อกี้
เออเสียวก่อน
เสียวก่อน
เสียวก่อนเลยต้องยกเป็นไงพี่เมื่อกี้แรงไหม ได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับ
เมื่อกี้แค่ปิดกล่องเองนะ
ถ้าเปิดกล่องอะผมจะเอาอยู่ไหม
มัน เอาเอาขอขออย่างเดียวไม่ <laughs> ไม่สับเกียร์รถโยกแบบเมื่อกี้ อย่างอย่างว่าแหละเมื่อกี้มันมันไม่ทางตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยมีโค้งนิดๆแล้วก็เราไม่ชินทางด้วยแล้วก็ไม่ชินรถด้วยมันเปลี่ยนไปเยอะใช่ป่ะ
ครับผม
ต้องเปลี่ยนการใช้คันลงคันเร่งหมดเลยมันไว
ไวไวแล้วเบา
ถ้าใช้ไปแล้วรู้สึกว่ามันมันไวไปก็มาลดลงได้นะพี่
ครับผม
หรือว่าถ้าช้าไปจะเพิ่มก็ได้นะแต่ผมส่วนมากลูกค้าจะอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเพิ่มผมจะกดโหมดโหมดหนึ่งละ คือเมื่อกี้ไม่มีควันเลยนะ
ใช่อย่าลืมกลับรถดิ
โหมด อ่าเออกลับรถนี่พี่ ลืมเลยลืมบอก อ่าค่อยๆขับไปก่อน เออมอไซค์ เออ
โห
ไวไปหน่อย
ไวไม่ชินเลย
ไม่ชิน ไม่ต้องใส่คันเร่งไฟฟ้าเลยอ่ะ <laughs> เอาลองกดสักเกียร์หนึ่งเกียร์สามแหละ
ตอนแรกผมว่าจะใส่เขาเขาบอกว่า
เปลี่ยนเกียร์เร็วทำให้คลัตช์ลื่น
ครับ
เมื่อกี้พี่เปลี่ยนเกียร์เร็วพอเปลี่ยนเกียร์เร็วเสร็จปุ๊บพี่ยังไปฝืนเหยียบมันต่อคือรอบมันยังไม่ได้ไง
ต้อง ต้อง อ๋อครับ
พอรอบไม่ได้พอไปเหยียบแบบเมื่อกี้คลัตช์มันจะไปไวเมื่อกี้ฟังเสียงเออน่ะคือคลัตช์ คลัตช์มันลื่นแล้วแล้วถ้าพี่ไปเหยียบอยู่แล้วมันจะไหม้คราวนี้ไหม้ปุ๊บต้องเสียตังค์เปลี่ยนคลัตช์ละ
ต้องต้องลากยาวๆแช่ยาว
ลากไปอีกประมาณสักสี่พันก็ได้สามพันแปดสามพันเก้าก็ได้
ครับผม
อย่าให้เกินสี่พันอ่ะเพราะว่าเราจะไม่ได้แก้วาล์ว
ครับ
อ่ะเกียร์สามไปใหม่ เอาสักสามพันแปดก็ได้อ่ะกดไปเลย พอพออย่าอย่าอย่าไปฝืนเอาขับธรรมดาไป
ไม่เข้า
ขับไปเรื่อยๆธรรมดา
ไม่ไม่มีควันเลย
ยัง
โหมดหนึ่งไม่มีควันอยู่แล้ว แรงด้วยเห็นปะไม่มีควันด้วย เนี่ยส่วนมากลูกค้าใช้แค่โหมดหนึ่งก็เหลือๆแล้ว เนี่ยแต่พี่ก็ยังจับตรงกลางอยู่เหมือนเดิมเห็นปะ แล้วเมื่อกี้พี่ไม่กินซ้ายเมื่อกี้พี่กินขวา
ชินขับแต่รถรถใหญ่
ขับขับรถอะไรพี่
รถพ่วงอ่ะ
พี่ขับรถพ่วงเป็นด้วยเหรอ
ครับผมขับ
เอ็ดเค อ๋อขับเป็นงานประจำเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหของจริงว่ะ
พอดี หยุด
อ๋อ ขับไกลไหมพี่วันหนึ่ง
ก็ หกร้อยห้าร้อยกิโลครับ
เหรอ
ครับผมวันหนึ่ง
ไม้เดียวคนเดียวเลยเหรอ ของจริงว่ะ รถพ่วงสับระเบิดปะเนี่ย อ่ะค่อยๆไป อ่ะเกียร์สามไปเอาแค่สามไปสี่พอสองเกียร์พอกดเกียร์สามไปเลย ถ้าเสียงมันฮือแบบนี้ยกเลย ไม่งั้นคลัตช์เราจะไปไว
ครับผม
เมื่อกี้รอบยังไม่ถึงด้วยมั้ง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
พี่อาจจะตื่นเต้นไม่ชินเดี๋ยว
เต้นยังยังไม่ชิน
เสียงเสียงกำลังแวดอะพี่สับ
เพราะ เพราะตอนเพราะตอนขับรถพ่วงมันลากไม่ได้ไง
ครับ
กี่พันรอบพี่รถพ่วงขับ
ก็สองพันห้าสองสองพันสอง
หรอขับแค่นั้นนะเนาะ
ครับผมเพราะว่ามันได้แค่นี้เป็นรถการ์ดครับ
เปิดเปิดรอบไหม
ตรงไปเลยพี่ เอารถพ่วงมาจูนได้นะพี่นะ เขาเนี่ยเฮียสับระเบิดกันนะปกติปกติขอสามชาติป่ะอันนี้แบบปั๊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 บโดนด่าเลยทีเนี้ย อันนี้เมื่อกี้โหมดสอง มีควันหน่อยๆ หน่อยเดียวไม่เยอะ ระวังพี่ระวัง ระวังระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวปิดให้ก่อนเดี๋ยวพี่ตื่นเต้น ไม่รู้พี่ตื่นเต้นแค่ไหนผมตื่นเต้นกว่าพี่เยอะ นั่งกับลูกค้าเนี่ยแม่งโคตรตื่นเต้นเลย
ผมผมก็เก่งเหมือนกันนะ
<laughs> เราเข้าใจเราเราเรารู้ว่าลูกค้าก็เก่งเราก็เก่งเหมือนกัน
ปกติเก่งมากไหม
ปกติไม่ไม่ต้องเก่งเท่าไหร่มันจะแวบมากกว่า
โอ้โห
มันจะเสียแวบแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่า
น้องเขาจะบอกเลยอันใจแป๊บเดียวพี่ แต่ของมึงนี่ไม่ต้องบอกเลยแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวเห็นเขาบอกแป๊บเดียวก็ลงมาแล้วมึงอ่ะ
เก่ง ลงมารอพี่วัน
อันนั้นอันนั้นคนละเก่งเปล่าพี่
แหมแสดงว่าพี่ก็เคยเก่งเหมือนกันนะนี่ ไอ้พอพอทุกอย่างต้องเป็นศูนย์ถึง อยู่กับเมียแล้วอยู่กับเมียแล้ว เคยเก่งไหมพี่
เดี๋ยวจะเก็บมานะผมว่า
พี่เขาบอกกูได้มาทีเดียวดูตรงแล้วกูได้มาทีเดียว เดี๋ยวกลับไปบล็อกเฟซเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเมียเห็น โอเคฮะ หลักๆอยู่ที่เทคนิคการขับ ก็ประมาณนี้
ก็ว่าอยู่ทำไม มอง ตามัว
ทรงสวยนะเนี่ยคันนี้ทรงได้เลย